วันนี้ก็ครบ ยี่สิบสอง วันนะครับ ที่ผมได้ใส่ สารปรับสภาพดินให้กับทุเรียน สองสาม ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ว่ามันจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ ทุเรียนที่ ใส่สารปรับสภาพดิน ไปกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับนี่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  ใส่ตัวนี้ครับ เป็นรูปม้า กำลังกินหญ้า พี่ต้อง
ครับผม
เขาเอิ่นว่าอีหยังล่ะ
เปิดที่พักครับ
Fertile Fertile Plus Fertile Fertile Plus <laughs> อืมเขาให้ทดลองใช้ฟรี แหมของฟรีก็มีในโลกเนาะพี่ตอง
ครับมีครับ
<laughs> นี่พี่ตอง <laughs> เพื่อนบ้าน ใกล้เคียงสวนสบายสบาย นู่นครับทุเรียนของสวนสบายสบายอายุสองปีเจ็ดเดือนเต็มแล้วครับเอ้ยพี่ตองไปยืนไปยืนแหมดูหน่อยว่ามันสูงเท่าไหร่เนี่ยเออ โอ้ สองปีเจ็ดเดือนเต็มโอ้ยเอาพุ่งออกแนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู ต้นที่ใส่สารปรับสภาพดินครับนี่ครับ ต้นนี้เนี่ยอายุสองปีเจ็ดเดือนเหมือนกัน ใส่สารปรับสภาพดิน อะไรนะ Fertile
ตัวที่พลัส
Fertile Fertile Plus แม่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง นี่ครับ โอ้ยดำดำปิดปีเลยเนาะพี่ตองเนาะ
ครับ ดินร่วนซุยเลย
ตอนแรกเนี่ยใส่ไปนะครับแล้วก็ผ่านไปห้าวันเนี่ยผมมาดู ใบหญ้านี่ไหม้หมดเลยเนาะพี่ตอง
ครับ
ตอนแรกคิดว่าโอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว <laughs> แต่ผ่านมายี่สิบสองวันครับเนี่ยนับวันเลยครับยี่สิบสองวันเนี่ย ทุเรียนจากที่ไม่เคยแตกอะไรเลย มันแตกยอดออกมาเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ เออ
อืม
พี่ตอง
ครับ
สงสัยจะได้ผลน่ะ
ผมว่าน่าจะผ่าน
ฮึ
น่าจะใช้ได้ครับตัวนี้
น่าจะใช้ได้
ครับ
หญ้ามันตายเลยนะตอนนั้นน่ะ
หญ้าอ่าหญ้าตายแล้วก็ ดูดินร่วนซุยเลย
เออ แต่ดินร่วนซุยมากเลยครับดำ เออมันเป็น เออ เขาบอกว่ามันมีเชื้อจุลินทรีย์ด้วยใช่ไหม
ครับ
เขาเขียนว่าไง <laughs> นะเขาเขียนว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนผสมมันมีอะไรบ้างพี่ตอง เฮ้ยอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง อ๋อนี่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  ใช้ อัตราที่เหมาะสมมีจุลินทรีย์มีชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อดินปลอดสารเคมี ผลิตที่ โอ้ยเฮาเฮาสิโฆษณาให้เขาอยู่บ่
<laughs>
<laughs> เอาเอาให้ให้รู้ว่าอืมเออใช้ตัวนี้แล้วได้ผลดีเนาะ
ครับ
เออ คุณสมบัติปรับ พี เอช ของดินดินโปร่งร่วนซุยดินอุ้มน้ำได้ดี เพิ่มธาตุอาหารแก่พืชพืชแข็งแรงทนต่อโรค
ครับ
ผมว่าเขาไม่ได้โฆษณาเกินจริงเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ยี่สิบสองวัน ใช้ได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองก็ ลองหาซื้อดูนะครับอันนี้ไม่ใช่การโฆษณา อืมเพียงแต่ทดลองใช้ ตามที่พี่ต๋องเอามาให้ใช้ฟรี <laughs> โอ้ยอดแตกเยอะแยะเลยอ่ะ
ถ้าดีก็จะเอามาขาย
อะถ้าดีแล้วจะเอามาขาย <laughs> เออหรือหรือสนใจจะสั่งซื้อผ่านพี่ต๋องเหรอจะมาขายจริงเปล่า
ครับ <laughs> ได้เลย ขายจริง
อ่ะงั้นเอาไม่ผมสัก เอ่อมีเจ็ดสิบต้น
เท่าไหร่ ต้น
สิบ
สิบกระสอบ
สิบถุง เอาไหมผมสิบถุงผมจะใส่มันทุกต้นเลย <laughs> โอ้โหยอดมันออกมาเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆเฮ้ยเราใส่อีกต้นหนึ่งใช่ไหมไปดูหน่อยไป
ครับ อืม ครับ นี่ต้นนี้
เออ
ต้นนี้ก็ใส่
อ๋อต้นนี้ก็ใส่
อ่า ใส่ยอดเลย
ไอ้ต้นนี้ผมตัดยอดไปนะครับ
อ่า
โอ้ย อืมดูโคนมันก่อน
ดู นี่ร่วนซุยเลย
โอ้โห เพื่อนเพื่อน อ่า จากเดิมที่ใส่ปุ๊บแล้วผ่านไปห้าวัน
ไปหน้า
หญ้าใต้โคนทุเรียนเหลืองตายเรียบ แต่ มันกลับส่งผลดีกับต้นทุเรียน เราใส่ต้นละเท่าไหร่นะพี่ต๋องตอนนั้นเนี่ย
วันนั้นต้นละสี่กิโล
ใส่ต้นละสี่กิโล เออ เพื่อนๆถ้าติดตามดูคลิปผมเนี่ยจะรู้นะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงเมื่อใส่ผ่านไปได้สี่วันสามวันเนี่ย หญ้าใต้โคนทุเรียนตายเรียบ แต่ต้นทุเรียนกลับโอ้ย มันแตกยอดอะไรแบบนี้เนี่ย ฮะ
อืม
โอ้โหโน้มโน้มมาดูสักกิ่งหน่อยพี่ตองโอ้
แตกทุกยอดเลย อืม
โอ้โห
อืม แตกหมดเลย
โอ้ยอดมันแตกทุกกิ่งทุกก้านเลยครับโน้มมาเลยโน้มมาเลยผมไม่กลัวหัก
อืม อืม
ผมกะจะตัดมันอยู่แล้วโอ้โห
นี่ สวยเลย
เออผมตัดยอดคุมส่วนสูงครับ
ถอดยอดเลย
<laughs> โอ้โห ต้นนี้ผมก็ตัดยอด อืม แต่ยอดใหม่แตกออกมานี่เยอะแยะเลยครับ เออ
อืมผ่านผ่าน
ผ่านใช่ไหม
ครับ
อุ้ย นี่ยอดอะไรเนี่ยนี่
อืม
เออโอ้โห จุดที่ผมตัดยอดนี่ มันมียอดใหม่แตกออกมา โอ้โห บ้าไปแล้ว เยอะแยะเลยครับ
อืม
โอ้ ประสิทธิภาพ ผ่านครับเพื่อนๆ อะไรนะ เฟอร์ติลพลัส
ปฏิพลัด
เออ ใช้ได้ทีเดียว
กระสอบไม่แพง
เออ ยังยังอย่าไปโฆษณา <laughs> ถ่ายให้เขาดูก็พอแล้ว <laughs> โอ้ สุดยอดเลยครับ ต้นนี้ก็แตกยอดขึ้นมาเนี่ย อู้ เยอะแยะเลย พี่ต๋องมายืนใกล้ๆมาหน่อย ผมจะถ่ายรูป
ครับ
อืม ขอบคุณพี่ต๋องมากเลยเนาะ เอาไม่ใช้ฟรีเนี่ย โอ้ อ้าว ผมซื้อสิบสอบ <laughs>
ครับเดี๋ยวจัดให้ อืม
เดี๋ยววันที่ผมใส่สิบกระสอบเนี่ย ผมจะวานพี่ต๋องมาใส่ให้ผมนะ
ได้ครับ
อ่า <laughs> พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมหล่อเหมือนเดิม <laughs>